สวัสดีค่ะนุกนะคะวันนี้นะคะนุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะโชว์รูมรถมือสองคัดเกรด เอ ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะคะวันนี้อยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพวันนี้นุกมารวบรวม รถกระบะสวยๆนะคะเป็นแคป มาให้กับลูกค้าดูกันอีกแล้วนะคะวันนี้มารวบรวมเป็นแคปนะคะกระบะแคปมีทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวยกสูงนะคะเป็นของค่าย Toyota แล้วก็ D-Max นะคะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์แมนนวลนะคะวันนี้มารวบรวมให้ลูกค้าดูประมาณห้าคันนะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสำหรับรถที่ร้านเรานะคะเป็นรถคัดเกรด A นะคะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถมือเดียวนะคะที่มารีวิวให้ดูอยู่วันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวทั้งหมดนะคะนี่สภาพสวยเดิมทุกคันนะคะ สนใจคันไหนยังไงนะคะลูกค้าสามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะเน้นเป็นแคปวันนี้มาแล้วนะคะมารวบรวมให้กับลูกค้าดูเลยนะคะสนใจคันไหนยังไงอยากสอบถามข้อมูลคันไหนเป็นพิเศษนะคะทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มจากคันนี้ก่อนนะคะคันแรกที่มาจะมารีวิวให้ดูเป็นคันนี้เลยนะคะ ในช่องเคยทำรีวิวอัปเดตไปให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าไปเปิดดูได้ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E โฉมปี สองพันสิบหก สีเทานะคะเป็นเกียร์ออโต้ตัว Smart Cab นะคะ Smart Cab Prerunner รถสวยเดิมมือเดียวนะคะคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่ราคานี้เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลย อ่ารถมือเดียวนะคะรถปี สิบหก เกียร์ออโต้นะคะไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลนะคะไมล์แท้สภาพเดิมๆนี่สภาพรถสวยมากสำหรับคันนี้นะคะรายละเอียดตัวรถจะได้ไฟหน้าเป็น multi-reflector กระจังหน้าโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ เป็นตัว ยกสูงนะคะตัว Prerunner แม็กอลลอยนะคะได้แม็กอลลอยขอบสิบเจ็ด ยางนะคะยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ แม็กขอบสิบเจ็ดยางปียี่สิบ สภาพเดิมๆสีเดิมทั้งคันกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง สภาพรถน่าใช้งานนะคะวันนี้มารีวิวให้ดูคือรถพร้อมใช้งานทุกคันสภาพเดิมๆสำหรับรายละเอียดตัวรถภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าเบาะเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ เบาะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะรถไม่ช้ำ นี่สภาพสวย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะรับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้หมดนะคะพวงมาลัยไม่มีสึกหรอได้เกียร์ออโต้นะคะขับขี่สบายแน่นอนสำหรับในเมืองรถติดๆนะคะใครที่หากระบะเกียร์ออโต้ตอบโจทย์เลยสำหรับวันนี้ นี่ใครที่เน้นแคปก็มาดูเลยนะคะคันนี้ปี สิบหก เกียร์ออโต้สภาพเดิมๆเป็น open cab นะคะ cab เปิดได้แบบนี้ นี่นะคะ ตรง ด้านหลัง คนนั่งนะคะก็เป็นเจ้าของเดิมใส่เบาะหนังมาให้ สภาพก็สวยกิ๊บเดิมๆแล้วก็ดูนะคะตามหัวน็อตไม่มีโดนไขนะคะรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนกระจกเดิมทุกบานนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนทักมาได้นะคะ เป็นตัว E นะคะ Hilux Revo มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะสีนี้ดูแลง่ายนะคะสีสวยดูแลง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ ปี สิบหก สนใจยังไงนะคะสำหรับคันนี้ ทักมาได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียด ห้องเครื่องนะคะสำหรับรถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะก็จะเป็นเครื่องดีเซลสภาพรถคงความเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะคานหน้าเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะคะคันนี้สวยจริงๆคานหน้าเดิมไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะ หัวน็อตเดิมทุกตัว เพจรถนะคะอยู่ครบสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบ เครื่องเดิมนะคะเครื่องไม่มีเยิ้มการันตีไม่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาแน่นอนนะคะรอยมาร์คสี จากโรงงานนะคะอยู่ครบหมดเลย สภาพรถน่าใช้งานมากๆนะคะมีระบบ เอ บี เอส มาให้ พร้อมนะคะหัวน็อตเดิมนะคะฝากระโปรงไม่มีขยับเลย ตาปั๊มโลโก้ Toyota นะคะอยู่ครบหมดแผ่นกันความร้อน อยู่ครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนอยู่ครบหมดนะคะสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ สองจุดสี่ ตัว E Smart Cab Prerunner นะคะเกียร์ออโต้ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคันนะคะเป็นของค่าย Isuzu นะคะคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า แอล โฉมปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวลนะคะสีเทา สีสวยมากนะคะสีพิเศษ สำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมล้อแม็กสวยๆนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะรถมือเดียวแล้วที่สำคัญนะคะ ไมล์วิ่งน้อยมากๆ ไมล์วิ่ง สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง สภาพรถสวยเดิมคันนี้คุ้มนะคะ คันนี้รถสวยไมล์น้อยปี สิบเจ็ด นะคะ รายละเอียดตัวรถจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาครบเลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้ สีสวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็คันนี้จะได้แม็ก แม็กมาด้วยนะคะ เจ้าของเดิมใส่แม็กมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ แม็กเป็นแม็กใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ยางใหม่เลยนะคะ ทั้งสี่เส้น สภาพสวยพร้อมใช้งานเป็นตัว Highlander นะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสำหรับด้านในรถ นี่ คันนี้นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้เบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงออกแนวสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยเดิมๆนะคะ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวล แล้วก็แอร์อนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม ได้หมดนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมใส่ชุดเสียงชุดแต่งเครื่องเสียงมาด้วยนะคะ ก็คุ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ รถสวยมือเดียวปี สิบเจ็ด นี่สภาพรถสวยนะคะ สวยคันนี้สวย ตามหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ซอกในเดิมประตูเดิมทุกจุด แต่งเบาะหนังมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ไมล์ สามหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัว Highlander มาพร้อมล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะคะ นี่สภาพรถสวยจริง โลโก้นะคะ มาครบหมด Isuzu D-Max นะคะ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ หนึ่งจุดเก้า แอล สภาพสวยเดิมนะคะ มีแม็กมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ คันนี้คุ้มเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะสำหรับรถคันนี้กันเลยนะคะ พามาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ เครื่องดีเซลนะคะ การันตีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ นี่คานหน้าเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ คานหน้าตรงไม่มีคดงอ รอยมาร์กสีนะคะ จากโรงงานดูตามหัวน็อตนะคะ คันนี้สวยจริงๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ น็อตเดิมทุกตัว เพจรถอยู่ครบนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ เครื่องเดิมสติกเกอร์โรงงานนะคะอยู่ครบหมด บาร์โค้ดที่มาจากโรงงานนะคะฝากระโปรงเดิมๆ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะอยู่ครบ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์แมนนวล สี่ ประตู ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคันนะคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E Plus นะคะโฉมปี สองพันสิบหก เกียร์แมนนวลนะคะเป็นตัว Smart Cab Prerunner สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้นุกก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะลูกค้าท่านไหนที่ สนใจนะคะอยากดูแบบละเอียดมากๆนะคะเข้าไปดูในช่อง Channel YouTube ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็สวยเดิมสีขาวนะคะรายละเอียดตัวรถจะได้ไฟหน้า multi-reflector นะคะกระจังหน้าโครเมียมแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะคันนี้จะเป็นสีขาว สีเดิมจากโรงงานนะคะทั้งคัน แล้วก็ คันนี้นะคะจะได้แม็กอัลลอยนะคะ แม็กจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะยางเป็นปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะทั้งสี่เส้นใช้งานได้ยาวๆนะคะดอกยางเหลือๆกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะกระจกข้างจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะโลโก้อยู่ครบหมด สำหรับภายในรถนะคะคันนี้จะเป็นโทนสีดำนะคะจะได้เบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะคะเดี๋ยวอันนี้เก็บรายละเอียดให้เก็บงานให้นะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะคะรถสวยไม่ช้ำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไม่มีสึกหรอนะคะรับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้หมดนะคะ อ่ารถสวยคอนโซลเดิมนะคะไม่มีช้ำเลย เป็น Open Cab แบบนี้นะคะตามหัวน็อตไม่มีขยับ สภาพสวยเดิม น่าใช้งานนะคะใครที่ชอบสีขาวก็ลองดูคันนี้เป็นตัวเลือกนะคะเป็นคันนี้เป็น Toyota นะคะแบรนด์ Toyota สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะคะ สองจุดสี่ ตัว E Plus ปี สองพันสิบหก นะคะ โลโก้มาครบหมด ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่สภาพสวยๆเดิมๆนะคะคันนี้ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะอ่าไมล์แท้รถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะสภาพเดิมๆอย่างที่เห็นเลยว่า มาถ่ายให้ดูเนี่ยรถสวยมากๆนะคะสวยทุกคันเพราะว่านุกจะคัดรถ นะคะมาทำรีวิวให้กับลูกค้าแล้วก็การันตีอยู่แล้วรถทุกคันเนี่ยเราจะเน้นรถเดิมเครื่องเดิมนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแล้วก็เน้นสภาพเครื่องเดิมนะคะโครงสร้างเดิมทั้งคัน อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันนะคะ พามาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะเป็นเครื่องดีเซล เครื่องเดิมแท้โรงงานเลยนะคะสภาพเดิมสวยสมบูรณ์นะคะ ห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะรอยมาร์กสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะคะเครื่องเดิมเครื่องแห้ง สวยพร้อมใช้งานนะคะน่าใช้มากๆสำหรับรุ่นนี้เพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบรอยมาร์กสีโรงงานนี่ตามเครื่องนะคะอยู่ครบหมด หัวน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีขยับเลย ฝากระโปรงนะคะเดิมๆรอยอาร์คโรงงานอยู่ครบหมด แผ่นกันความร้อนนะคะอยู่ครบ ระบบ เอ บี เอส มาครบนะคะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus โฉมปี สองพันสิบหก เกียร์แมนนวล เป็นตัว Smart Cab นะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจยังไงทักมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมหานุกได้เลย อ่ามาดูอีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะคะ ตัวสเปคแคป เป็น แคป Highlander สีขาวนะคะ รถสวยมือเดียว สภาพเดิมๆนะคะ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น รถมือเดียวออกห้างนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบรถกระบะนะคะ D-Max สวยๆนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็ก นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมใส่แม็กมาให้พร้อม คันนี้จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อม แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้จะได้เป็นแม็กเวลนะคะแม็กเวลเลย แม็กจะได้แม็กขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยาง จะเป็นปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ยางปีใหม่ปี ยี่สิบ เลย ตัว Highlander นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มีในส่วนของคิ้วกันสาดด้านบนมาให้ด้วย สำหรับภายในรถนะคะ คันนี้เป็นโทนสีดำ เบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ รถไม่ช้ำ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถปี สองพันสิบ หก รถปี สิบหก นะคะ รถมือเดียวออกห้างนะคะ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เกียร์ manual แอร์อนาล็อกนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ คันนี้นุกรีวิวไปแล้วนะคะ รีวิวไปแล้วสำหรับ รถนะคะ ที่รีวิวไปแล้วบางคันก็มีในช่องนะคะ วันนี้มารวมอัปเดตให้ดูกันนะคะสำหรับใครที่ชอบแคปนะคะ วันนี้มีมาให้เลือกหลายคันเลย สนใจคันไหนนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ ทักไลน์มาได้เลย สภาพรถสวยเดิมสีเดิมทั้งคันนะคะ โลโก้รถมาครบหมดนะคะ Isuzu D-Max รถสวยน่าใช้งานนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย เครดิตดีฟรีดาวน์เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ไอ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สภาพรถสวยมากนะคะ เดิมทุกอย่าง รอยมาร์คสีโรงงานนะคะ บาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมหัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตทุกตัวนะคะ อยู่สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีขยับรถพร้อมใช้งาน เพจรถอยู่ครบนะคะ เครื่องเดิมไม่มีเยิ้มนะคะ สภาพรถ น่าใช้งานมากๆสำหรับใครที่ชอบนะคะสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ สีขาวๆสวยๆแบบนี้นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นี่ ลูกค้าสามารถมาดูรถจริงนะคะ และทดลองขับได้นะคะ หรือท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็ มีบริการนะคะ ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้าน หรือว่าจะให้ถ่ายรูปรถเพิ่มเติมตรงไหนยังไงนะคะ หรือทำรีวิวเพิ่มเติมก็ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดการให้ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะ ตัวสเปคแคปปี สิบหก นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะ พามาดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะ โฉมปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ แคปตัวเตี้ย Smart Cab เตี้ยนะคะ คันนี้มีแคลรี่บอยมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพเดิมๆนะคะ เป็นสีเทานะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่ผ่อนสบายๆนะคะ เน้นเป็นกระบะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วที่สำคัญมีหลังคาแคลรี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลงเล่มพร้อมกันแดดกันฝนนะคะ ใครที่เน้นในเรื่องของการบรรทุกของนะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียด รถรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟ ตัดหมอกคู่หน้านะคะแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมโฉมปี สองพันสิบหก เกียร์แมนนวลนะคะ ตัว Smart Cab คันนี้ได้แม็กอลลอยนะคะขอบ สิบหก นะคะขอบ สิบหก แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ยางใหม่ปี ยี่สิบ ไปเลยนะคะดอกยางเหลือๆใช้ได้ยาวๆสีเดิมทั้งคันนะคะกระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างสภาพสวยๆเลยคันนี้จะติดฟิล์มมาให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กระจกเนี่ยเดิมทุกบาน กระจกเดิมทุกบานนะคะโลโก้รถ อยู่ครบหมดนะคะสำหรับคันนี้ภายในเป็นโทนสีดำ นี่ได้เบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำเบาะเดิมโรงงานแท้เลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับนั่งสบายแน่นอนนะคะออปชั่นมาครบพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นี่พวงมาลัยไม่มีสึกหรอนะคะเกียร์แมนนวลแอร์อนาล็อกฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะนี่ดูเลยนะคะสภาพรถ รถสวยไม่ช้ำนะคะเป็น Open Cab แบบนี้นะคะเปิดแคปได้ ตามหัวน็อตซอกประตูนะคะไม่มีขยับเลย คันนี้นะคะปี สิบหก ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะคันนี้เป็นเครื่องดีเซล สภาพรถน่าใช้งานมากๆนะคะเป็นรถใช้งานมือเดียว ติดหลังคาแคลรี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะลงเล่มพร้อม ใครที่สนใจนะคะมาดูรถจริงและทดลองขับได้เลย สองจุดสี่ ตัว E นะคะปี สองพันสิบหก สภาพเดิมๆนะคะ โลโก้มาครบหมด สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายนะคะของที่ร้านเนี่ยเป็น dealer ใหญ่จะมีธนาคารรองรับเกือบทุกสถาบันการเงินเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะเป็นเครื่องดีเซล เปิดมานะคะรถเดิมเครื่องเดิมนะคะภายในเครื่องเดิมรถไม่มีเยิ้มนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซล เพจรถอยู่ครบสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะรอย mark สี mark คิว ซีลจากโรงงานนี่ดูนะคะตามเครื่องอยู่ครบหมดนะคะการันตีเครื่องเดิมไม่มีการปรับ เปลี่ยนนะคะในส่วนของเครื่องยนต์มาขายแน่นอนนะคะลูกค้าเช็คประวัติได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ไม่มั่นใจเช็คประวัติศูนย์ได้แล้วก็นี่ระบบ เอ บี เอส มาครบ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ รอยอาร์คโรงงานอยู่ครบหมดนะคะรถทุกคันจะมีเหมือนกันหมดนะคะสำหรับ เพจรถนะคะรอยมาร์กสีต่างๆตามเครื่องจะอยู่ครบหมดเลยนะคะลูกค้า มาดูรถได้เลยนะคะ นี่รถมีให้เลือกหลายคันเลยนะคะสำหรับกระบะแคปวันนี้นะคะมารีวิวให้ดูมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะคะแล้วก็แคปแล้วก็เป็นแคปเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจคันไหนยังไงติดต่อหานุกได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะรถทุกคันเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะมีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงหน้าบ้านเลย อนุมัติไวนะคะ สนใจคันไหนติดต่อหานุกได้เลยนะคะยังไงก็ฝากรถทุกคันไว้ด้วยวันนี้มาทำรีวิวเป็นรวมกระบะแคปคลิปหน้าอาจจะเป็นรถเก๋งนะคะใครที่สนใจยังไงนะคะฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวมีรถสวยๆนะคะเข้าใหม่มาอัปเดตให้ดูนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะวันนี้ฝากรถทุกคันไว้ด้วยนะคะการันตีรถสวยมาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ